เอาละครับสกามสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม อืม UnGameSee นะครับผมวันนี้จะมา พาไปหาไข่แมงมุมกันนะครับ เพื่อมา จับน้องมาเลี้ยง เป็นตัวแบบนี้ น่ารักน่ารัก มีที่จงที่จับบนหัวเห็นไหมครับ ลูบหัวได้ด้วยนะตัวนี้
Splendid
อืม ตาลัก อืมอืม มีเล่นท่าด้วย เนี่ยวันนี้ จุดแลนด์มาร์คที่กา จุดแลนด์มาร์คที่หาไข่นะครับจะอยู่ตรงนี้ ไข่แมงมุมอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ซากของ ตัว หุ่นยนต์นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ทุกคน mark มาตรงนี้ก็ได้ มามาตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วเราก็วิ่งเข้าไปใต้ซากมัน เราจะเจอแมงมุม ที่เป็นแม่มันเฝ้าอยู่แต่เมื่อกี้ได้สังหารไปแล้วเรียบร้อย เนี่ยเราก็จะเห็นไข่แมงมุมนะครับ อืมไข่น้องเต็มเลย เนี่ยจะเป็นไข่อย่างนี้ อืม
Way less scary from up here.
โอ้
Quite an efficient way to get around.
มีการ
Whoop.
ถือไว้อย่างนี้เลยวะ มันมันไม่ถือข้างๆอ่ะ มันมันถือมันมันถือใหญ่ๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันบั๊กใช่ไหมเนี่ย อ๋อโอเค ทิ้งไว้ก่อนอ่ะแล้วเราลองเก็บ มันไปอย่างนี้เลย โอเคโอเค พกไข่ไปอันใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการ เก็บไข่มาเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้เรามาถึงจุดแลนด์มาร์คเมื่อมาถึงแล้วเราก็ไปกันเลย
This one's for you, Prometheus.
ตามทางมาได้เลย แล้วก็ เลี้ยวซ้าย วิ่งไปเรื่อยๆไปตามทาง ไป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 ไม่ต้องสนใจมงสมอน
Favorite new mode of transportation.
แต่ถ้าว่า แต่ละคนมาก็ต้องจัดการมอนนะครับหรือว่าไม่จัดการก็ได้ถ้าหนีหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงมาเลย เราจะวิ่งไปกันยาวๆ ปั๊บปั๊บ ชุบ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 แล้วก็เข้าไปตามนี้ แล้วก็วิ่งตาม สายยางมาเลย สายยางสีเขียว วิ่งมาเรื่อยๆ อืมจนเรามาเจอแมงป่องตัวใหญ่ตัวนี้ ให้เราฆ่าแมงป่องตัวใหญ่ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ฆ่ามันก็จะตีเราตายก่อนก่อนที่เราจะได้เข้าไปประตูนี้ มันไม่ใช่ประตูดิ มันคือรากไม้ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ ตรงนี้เรื่อยๆมันจะมีมอนตามทางนะครับเราต้องฆ่ามันก่อน นี่ผมใช้ สูตรล่องหน มันก็เลยไม่เห็นผม ไม่สนใจผมเลย เราเดินผ่านไปได้ชิวๆ แต่ถ้าแบบว่าเล่นตัวปกติก็ต้อง เคลียร์มอนไปเรื่อยๆตามทาง เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมสามารถ มาตามผมได้เลย ลงมาตรงนี้ เราก็จะเจอกับน้องตั๊กแตนจนเข้า ที่รอคุณอยู่ พร้อมที่จะสวบคุณตลอดเวลา หมดปกตินี่โดนสวบแน่นอน อันนี้ผมใช้สูตรล่องหนก็ เดินผ่านไปแบบ หน้าตาเฉย เพื่อความรวดเร็วในการ บอกทิศทาง สำหรับท่านผู้ชมนะครับ
Science you can touch.
มาตรงนี้เราก็เลี้ยวขวา แล้วก็วิ่งขึ้นด้านบนมาเลย ไม่ต้องสนใจด้านล่าง เลี้ยวขวา แล้วตรงขึ้นมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเจอแมงมุมตัวใหญ่ตัวนี้ เมื่อจัดการเสร็จแล้วเราก็ วิ่งผ่านไปเลยถ้าไม่จัดการอะนะถ้าหลบมันได้ก็จัดไป ถ้าหลบไม่ได้ก็ต้องจัดการมันก่อน นี่ เราก็จะขึ้นมาบนยอด โดดไต่ขึ้นมา ขึ้นไม้ แล้วก็วิ่งไปที่บันไดข้างหน้านั่นเลย ปึ๊บกระโดดลง กดตัวอีกระโดดขึ้นไป ปีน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  แล้วก็ ขึ้นเครื่องวาร์ป ชุบ ชั้นที่หนึ่ง วิ่งตรงไป
You just do whatever you want, huh? I don't like it, but I...
เข้าประตูนี้ ไปทางซ้ายก็ได้นี่หว่า
Good thing I planned for everything. Try not to die before reaching the hen house.
ตรงตรงไป
Your robot friend gets sad.
จัดการมอน ก็ขึ้น
Why is she holding Burgle hostage?
บนนี้
<sighs> I have to get him back.
นะ ชั้นที่กี่แล้วเนี่ยชั้นที่สองแล้ว วิ่งตรงไป
I'm getting a bad feeling about this room.
เข้าไป
Oh God, where did Ominent get this?
อืม วิ่ง ตรงไป
I made sure to get rid of it. I hoped things would get better after the yard incident.
เข้าประตู นี้ เนี่ยถ้ามีมดอย่าง เนี้ยเราสังเกตได้เลยว่าเรามาถูกทางแล้ว
We're still at Ominent's mercy.
ผมเคลียร์พวกมอนตรงนี้ให้เสร็จ มันจะมอนจะอยู่ตามทางมาเลยแล้วก็วิ่งขึ้นไปแบบนี้ หรือไม่เคลียร์ก็ได้นะครับ อ่า เรามาถึงชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะเจอ
This person has advanced the orc tech. I hope I survive to learn more.
แมลงสาบตัว ใหญ่ๆหน้าตาจิ้มลิ้มกันทีเดียว ให้เราจัดการเพื่อ เปิดชั้น เลื่อนขึ้นไปนะครับผม อันนี้ที่ผมมันไม่ตีผมเพราะว่าผมเปิดสูตร ล่องหนไว้ ขออนุญาตเปิดสูตร ตีครั้งเดียวตาย เพื่อเป็นความรวดเร็ว ในการ บอกทาง ไม่ตาย ต่อยสักที แอะ
You survived my berserker?
เรียบร้อย
Fine. But good luck getting to the next floor. Ominent locks their employees inside when the network is down.
บันไดเปิด แล้ว เอาการ์ดตรงนี้นะครับ
And I made sure it is down, down.
การ์ด เก็บการ์ดปุ๊บ
Come on, Pete.
วิ่ง ประตูไหนก็ได้ครับ
Ominent tech isn't so hard to understand.
ประตูซ้ายซ้ายหรือขวาก็ได้
You can do this.
ออกประตูนี้ อ่ะ ถ้าเจอแมงสาบเราฆ่ามัน ตายลูกมันก็ตาย อืม เส้นทางแรกเราต้องไปเปิดสวิตช์ด้านนี้เราก็ต้องลงมาตรงนี้ สวิตช์ทางซ้าย อืม ย่องมาแล้ว หนึ่งที เรากระโดดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเจอสวิตช์ ปึ๊บ
First relay switch active.
เรียบร้อยหนึ่งจุด ยังอีกจุดหนึ่ง อยู่ห้องทางนู้น อืม อ่าห้องฝั่งนี้แล้วก็ ตีไม่ตายไปเคลียร์จะได้ไม่ตีเรา อืม
Second switch
โยกเรียบร้อย
activated.
อืม ทางขวาเรา เขียวสองละเหลือจุดเดียวละคือด้านนี้ เข้าไป เราลงตรงนี้ มันจะมีสายที่ว่า เสียอยู่ให้เราซ่อมสาย อืม
Let's see what this does.
หนึ่งจุด จุดที่สอง
Just stop trying to do things.
Irregular covalent S N P I forty-two Z particles.
จุด ที่สามเสร็จ
I'll take care of this.
เราก็กระโดดขึ้นไปเลย ร้อย แล้วก็ยกสวิตช์ ปึ๊บ
Three whole relay switches.
ไป
Damn. Ominent should hire you.
เรียบร้อย
Or
เปิดประตูหลักได้แล้ว
rehire, in your case, Peter.
เรามากดสวิตช์ตรงนี้ เรียบร้อย ประตูของท่านกรีนแล้ว เราก็วิ่งเข้าไป อ่ะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์
Astounding! This facility is larger than I thought.
เครื่อง teleport เรา
I hope Burgle isn't too far.
แล้วก็ตรงไป
She mentioned Miz Beaumont's penthouse.
ก็วิ่งมาทาง นี้
There must be another floor upstairs.
เข้าไป มันจะมีมอนอยู่ตามทางไปหมดเลยนะครับ เราต้องเคลียร์มันก่อน ถ้าไม่เคลียร์นี่ เราอาจจะตายเพราะมดตีตาย หรือว่าพวกมอนพวกนี้ อยู่เต็มไปหมดเลย แมงมุมก็มี ขี่กันแล้วนะ <laughs> แล้วก็วิ่งเข้าไปประตูข้างใน แต่จุกได้ก็จุกเลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เราวิ่งขึ้นมาบันไดครับ อืม เราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอทางลงตรงนี้ให้เราลงไปเลย
A courageous Pete
ทางลงตรงนี้มันจะเป็นเหมือนรังแมงมุมนะครับ
wades through the bowels of the beast.
จะมีแมงมุมเยอะแยะเลย เราย่องไปจัดการมันไป เดินไปเรื่อยๆ
The adventurous Pete is getting pretty spooked by the ambiance right now. I could do with fewer spiders.
มันจะยืยๆนะครับตรงแถวนี้ แมงมุมมันเยอะ เราเดินเรื่อยๆตามทางเราจะเจอช่องลงไปข้างล่าง อ่าเราลงมา ละ
Starting to worry Burgle isn't really in this facility. <sighs> Can the stranger even be trusted?
พอลงมา ปุ๊บ
I don't even know who she is.
เราก็ขึ้นไปชั้นถัดไปได้เลย ต้องไปสนใจหน้านั้น อ่า
So you finally made it up here.
เราก็จะมาถึงลานบอส
I'm warning you.
ของเรา
When you open that door, your final challenge begins. Be ready. I won't hold back.
ได้เวลาละเราก็มาลุยกันเลย
Hello again. In the yard,
ฮัลโหล เก
you were warriors. That's who I want to see.
ก็มาดิวะ ใครกลัววะเนี่ย
Your true selves.
โอ้ย
I'm sensing an elevated risk of heat stroke.
Not bad.
ได้ข่าวว่าแพ้น้ำแข็งใช่ไหมล่ะ
Don't touch me! Ugh, I love this!
แข็ง
Hope you're ready for your final exam.
อ้าว ไป โอ้ย
I need to keep my composure.
โอ้ย วูฟสไปเดอร์
Breathe, breathe.
เฮ้ย ใครกลัว อืม
So, you're not totally weak. I won't go that easy on you again.
แล้วพบกัน ใหม่นะไอ้หนู
You can have Burgle's head. I got what I needed.
ข้าเรียน รู้มาหลายยกแล้ว
I gotta go. Doctor Wendell Tully
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
is waiting for me.
ข้าสู้เจ้าไม่ได้เลยไอ้หนู มารอบนี้ รู้หมดแล้วแนวทางอ่ะ น่าเราเก็บแผ่นดิสสีแดง แล้วก็เก็บกุญแจสีแดงไว้นะครับ นี่ นี่คีย์หลักสามอัน กระดาษนี่แหละ กระดาษสีขาวนี่มันจะปลดล็อกดาบคาตานะนะครับ อืม อย่าลืมเก็บกันด้วย ตอนนี้เราปลดล็อกละ เอาแผ่นดิสไปใส่ที่ตู้อัพของเรา <laughs> ลืมคุย เราต้องมาคุยกับ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เนชั่น เราต้องคุยกับน้องก่อน ประตูไว้เปิด เวรกรรม
There's gotta be gear in the other Ominent labs I could use to help Burgle. He must regain the power of complete sentences.
เราหุ่นยนต์เราเอียงไปแล้ว ยังแต่หัว เอ้า ลืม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 คุยโทรศัพท์กัน
Oh my god, you're alive. What I?
ใช่ฉัน
Wait, she was so.
เราอัปเดตเลยละกัน ไม่ฟังแล้วตรงนี้ เราฟังมาหลายรอบแล้ว นะ เราอัปเดตผู้ทางผู้พัฒนา ประตูเกียวแล้ว เราออกไปได้แล้ว นี่ก็เอาแผ่นดิสที่เราได้เมื่อกี้ที่ฆ่าบอสมาใส่ ชุบ เรียบร้อย เราก็จะอันล็อกสูตร นี่ไง ใช้แต้มตั้งห้าพัน เราก็กดซื้อไปเลย เราซื้อปุ๊บ ทีนี้เราก็จะ จากนั้นให้เรานำไข่น้องมาใส่ที่ตู้ฟักไข่นะครับ เนี่ยเป็นโต๊ะเนี่ย ฟักไข่มันที่เดียวกับของมดได้เลย อ่า เราเอามาปั๊บ ก็เอาสร้างเลย นี่ ไข่น้องกำลังฟัก ใช้เวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง คอยกันไปยาวๆ ตอนนี้เราก็ฟักไข่แมงมุมจนมันพร้อมที่จะใช้งานแล้ว เรามาดูกันเลย
Ten legs total. We're a crab.
เราได้น้อนมันแล้ว ถึงกับไอกันเลยทีเดียวรอมาตั้งนาน ตายไปไม่รู้กี่รอบ เนื่องจากตัวละครขาดสารอาหาร ตอนนี้เรามีน้องแล้วครับตอนนี้ อ่า ตัวน้อยๆ โอ้โตในที่สุดเราก็มีน้อนแล้ว น้อนผู้สุดน่ารักของเรา Trade Border เอาละครับตอนนี้ก็จบกันแล้วนะครับกับคลิปการหาไข่แมงมุม เพื่อนำมาฝักแล้วก็ ให้เราได้ใช้กัน
Favorite new mode of transportation.
ในภายภาคหน้า ซึ่งตัวเกมจะมีอัปเดตอะไรนั้น เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากไลค์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมสักนิดนะครับ เพิ่มกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ